สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงปักแรกของเดือนมกรานะคะ ปี 2569 เนาะ มาดูว่าความรักของคุณจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ขอดูพลังงานหลักพลังงานตัวตนของชาวราศีกันย์ก่อนนะ ให้10เหรียญนะคะ เป็น ช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้ อยู่กับครอบครัวได้ใช้เงินกับครอบครัวก็ได้นะ คือแบบได้ให้ความสุขนะคะ ซื้อของขวัญหรือแบบได้อยู่ด้วยกันนะคะ มีความรู้สึกแบบ มีความมั่งคั่งนะ มีความสุข มีความอิ่มเอมใจนะคะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะได้เดินทางเนาะ เดินทางไปสถานที่ใหม่ๆที่แบบดูตื่นเต้นแล้วก็ดูแปลกใหม่ท้าทายสำหรับคุณก็ได้นะ ไพ่5เหรียญ 5เหรียญ เป็น พลังงานของความรู้สึกที่คุณโหยหาใครสักคนหนึ่งไหมก็ได้นะ โหยหาใครสักคนหนึ่งคุณคิดถึงใครอยู่ไหมนะคะ นี่ไพ่ขึ้นมานะ เป็นคนไกลเป็นคนเก่าของคุณก็ได้นะคะนะ ก็มองว่าช่วงเวลานี้ คุณ ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ ได้ใช้เวลากับคนที่คุณรักคนรอบข้าง ทำงานนะคะ แล้วก็ อาจจะมีการจบบางสิ่งบางอย่างด้วยนะเนี่ยนะ จบบางสิ่งบางอย่างคือ จบงานที่คุณเบื่อที่คุณไม่อยากทำนะคะ คุณ ตัดสินใจที่จะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองจบยุตินะคะ เพื่อที่จะเริ่มงานใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆที่คุณต้องการนะ6ถ้วยนะคะ ถ้าอยู่ห่างไกลกันอาจจะได้เจอกันเนาะ มีการนัดหมายที่จะได้เจอได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะ ได้แสดงออกถึงความรักความรู้สึกดีๆต่อกัน มาดูค่ะความรักเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบนี้อาจจะได้เจอเพื่อนเก่านะ เพื่อนเก่าสถานที่เดิมๆที่เราเคยไปเราจะได้ไปอีกนะคะ ความรักชาวราศีกันนะคะ ไพ่ Judgment นะ เด็กถือไม้ คนที่ห่างหายจากคุณไปมีโอกาสที่เขาจะติดต่อมาหาคุณใน ช่วงนี้นะคะ หรือคุณจะได้รับข้อความได้รับเมสเสจจากคนคนนี้เนาะ เขาจะแอคชั่นเข้าหาคุณนะคะ พลังงานชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็พลังงานของชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คนคนนี้อาจจะเด็กกว่าคุณก็ได้นะคะ แล้วก็พลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ พลังงานของคนไกลนะคะ คนที่เจอกันผ่านโลกออนไลน์เครื่องมือสื่อสาร หรือว่ายังรอกันอยู่ พลังงานของคนที่แบบ ส่องคุณดูคุณอยู่ก็ได้นะคะ ขอดูพลังงานของเขานะคะ คนที่เกี่ยวข้องกับ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับชาวราศีกัน 2ดาบ 6ไม้นะคะ ไพ่ The Star นะ คนคนนี้ก็เป็นคนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงได้นะคะ สังคมให้การยอมรับนะ เป็นคนโดดเด่นมีเสน่ห์นะคะ ตัวเขาเองเนี่ยก็ดูเหมือนยังติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง หรือว่าเขายังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา แม้ว่าเขาจะเจอโอกาสที่ดีก็ตามนะ พลังงานของเขาเป็นแบบนั้น ดูเหมือนเขาไปโหมในเรื่องของการทำงานมากกว่านะคะ ขอดูซิ เขาอาจจะได้รับเงินก้อนใหญ่ได้โบนัสนะคะ ได้ของฝากของขวัญของมีค่าก็ได้ในช่วงนี้ เขารู้สึกอย่างไรกับชาวราศีกันย์ ไพ่7ถ้วยเขาส่องคุณ มากๆนะคะ อาจจะส่องเงียบๆนะคะ คนคนนี้ แอบส่องชีวิตคุณยังสนใจชีวิตคุณนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่เขาแบบ จะติดต่อมาหาคุณด้วย คือเขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะ พลังงานชาวธาตุน้ำนะคะ กรกฎพิจิกมีนขึ้นมาด้วย สี่ไม้อยากเจอนะคะ อยากใช้เวลาอยู่กับคุณนะคะ คิดถึงคุณอะไรแบบเนี้ย หนึ่งถ้วย เขายังรู้สึกดีๆกับคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะมีข้อความคำพูดดีๆ ความรู้สึกดีๆที่สื่อสารมาให้คุณนะคะ หรือเป็นของขวัญของฝากอะไรก็ได้ที่จะมีให้กับคุณนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยยังรู้สึกกับคุณมากมายเนาะ เขาอาจจะสื่อสารหรือจะพูดออกมาก็ได้นะ เนี่ย รู้สึกมากมายแต่ดูไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออกเนาะ พลังงานของเขานะคะ แอบดูแอบมองคุณอยู่นะ เขารู้สึกดีกับคุณอยู่ ยังรักคุณอยู่ ยังอยากที่จะ ปรับความเข้าใจคืนดีกับคุณนะคะ ไพ่6ดาบเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าเขาลังเลนะคะ ที่จะกลับมาเหมือนกัน เพราะว่าเขาไม่แน่ใจว่าคุณยังโอเคกับเขาไหมนะคะ ไพ่9ไม้ เขาอาจจะเดาใจคุณไม่ออกนะคะ เขาอาจจะ อยากให้คุณเนี่ยนะ ติดต่อสื่อสารหรือส่งสัญญาณบางสิ่งบางอย่างให้กับเขาก็ได้นะ เขามีความกลัวนะคะ ว่าเนี่ย ถ้าเขาเข้าหาคุณ เขาติดต่อมาหาคุณเนี่ย ไม่รู้ว่าคุณจะยังเปิดรับเขาไหมนะคะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะ คุณเกี่ยวข้องกับต่างชาติได้นะคะ คนในเครื่องแบบทหารราชการตำรวจนะคะ เป็นหมอเป็นแพทย์ทำงานอยู่ใน สถานที่พยาบาลก็ได้นะ พ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคนเก่าๆในชีวิตของกันและกันก็ได้ มาดูซิว่า คนคนนี้เขาจะแอคชั่นอะไรนะคะ ให้กับ ชาวราศีกันย์บ้างนะ Justice นะคะ เขาจะติดต่อมานะ หลังจากที่เขาคิดมานานนะคะ คนคนนี้นะ action ของเขาเขาจะแสดงออกอย่างชัดเจนนะ ว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาเนาะ นั่งคิดนอนคิดยืนคิดนะคะ แล้วก็ตัดสินใจที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ เขาก็อาจจะทนอยู่กับความคิดมาก ไม่ได้แล้วนะคะ เขาทนไม่ไหวแล้วนะ เขาต้องแสดงออก สิ่งที่เขาจะทำก็คือเนี่ยมีเกณฑ์ว่าเขาจะเข้าหา ชาวราศีกันย์นะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นคุณเนี่ยแหละนะที่ เหมาะกับเขามากที่สุด เข้ากับเขาได้ดีที่สุดนะคะ มีอะไรที่แบบ คล้ายกับเขามากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะ มันมีความคลิก มันมีความลงตัวอยู่ในนั้นนะคะ ชาวราศีมีนนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการตรวจตรานะคะ รักษาความยุติธรรมก็ได้นะ ยังไง สี่เหรียญ Hermit การตื่นรู้นะคะ เขาอาจจะได้คำตอบแล้วแหละนะว่า ตัวเขาเองเนี่ย ต้องการอะไรนะคะ ความรู้สึกของเขาเป็นแบบไหน เหมือนเขาจะได้คำตอบจะชัดเจนในใจเขานะ ตัวเขาเนี่ย คาดเดาคุณไม่ออกจริงนะคะ เพราะว่า ถ้าเขานิ่งคุณก็อาจจะนิ่งกว่า แล้วเป็นพลังงานที่แบบว่า คุณดูลึกลับนะคะ ดูคาดเดายากมาก เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ คุณอาจจะเป็นความรักในรูปแบบของ คู่รักทางจิตวิญญาณนะ ให้ The Sun คนที่หน้าอ่อนกว่าวัย หรือว่าเป็น คนที่เด็กกว่าคุณไปเลยก็ได้ การเริ่มต้นใหม่เนี่ย คุณคือคนที่เขารักนะคะ คนที่เขาปรารถนา เขาอยากกลับมาเริ่มใหม่นั่นแหละนะ คนคนนี้อาจจะ คิดว่าตัวเองอ่ะอยู่คนเดียวได้นะคะ ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องการใครนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะดูไม่เปิดใจ ไม่พร้อมชัดเจนกับคุณก็ได้นะ แต่ในเวลานี้คือคุณคือความสุข คือความสดใสในชีวิตเขานะ เขาอาจจะอยู่คนเดียวได้ก็จริง แต่การมีคุณมันดีกว่านะ เหมือนกับว่า เขากลับมามีความรักอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คุณทำให้เขาคิดถึงการที่อยากจะมีครอบครัวสร้างครอบครัวนะคะ อยากจะมีคนรักนะคะ มีใครสักคนหนึ่งอยู่เคียงข้างเขาก็ได้นะ action ของเขาเนี่ยเขาจะชัดเจนมากๆเลยว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาจะเข้าหาคุณแบบ ชัดมากๆ แล้วคุณก็จะรู้สึกได้ว่าคุณ มีค่า มีความหมายต่อใจเขามากแค่ไหน เขาจะทำทุกวิถีทางอะ คนคนนี้นะคะ เนาะ ก็มองว่าเนี่ยชาวราศีกันย์กำลังจะ ถูกรักนะคะ ถูกรัก ถูกง้อนะ ถูกใส่ใจเนาะ การกลับมาของใครบางคนนะคะ คนที่เขา ไม่อยากเสียคุณไปนะต้องบอกเลยเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณก็ แฮปปี้กับชีวิตแล้วเนาะคุณก็เข้มแข็งแล้วคุณก็อยู่กับตัวเองได้แล้วก็ได้นะไพ่ใบเนี้ย นกไม่รู้ว่าตัวของชาวราศีกันย์ยังโอเคกับเขาไหมคุณยังรอเขาไหม คุณยังรู้สึกเหมือนเดิมหรือเปล่านะคำตอบนั้นคุณต้องถามใจตัวเองนะว่าโอเคเรายังรู้สึกเรายังอยากไปต่อเรายังรักคนคนนี้นะคุณก็สามารถที่จะ เปิดรับคนคนนี้ได้แต่นกมองว่าคุณยังมีความรู้สึกที่ รักกันอยู่นะเนี่ยไพ่สองถ้วยขึ้นมานะเป็นความเชื่อมโยงนะคะเป็นพลังงานของ โซเมตนะคะเนาะเขาอาจจะต้องไปเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตแล้วก็กลับมาที่จะดูแลความสัมพันธ์นี้ได้นะคะ กลับมาเพื่อที่จะเป็นคนรักที่ดีกลับมาเพื่อที่จะพร้อมสำหรับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะประมาณนี้ขอดูไพ่สรุปนะคะหรือไพ่อยากบอกอะไรให้กับชาวราศีกันย์นะ ไพ่8ดาบเนาะ6ดาบ คุณทั้งคู่ยังตัดกันไม่ขาดนะคะเนาะ เหมือนกับว่า ก่อนหน้านี้นะคุณก็อาจจะอึดอัดกับความสัมพันธ์นี้หรือตัวเขาเองก็ มีกำแพงสูงในเรื่องของความรักนะคะแต่ตอนนี้คือเขา ก็ตัดใจจากคุณไม่ได้นะเขามีการตื่นรู้นะเดี๋ยวก็จะมีการติดต่อสื่อสารมานะคะเพื่อที่จะมารื้อฟื้นความสัมพันธ์นี้นะคะคนคนนี้เขาได้คำตอบ ในใจเขาแล้วนะว่าเขาต้องการอะไรเนาะก็เหมือนกับ เขาอาจจะปลดปล่อยความกลัวต่างๆเขาออกจากใจนะ เพื่อที่จะ รักคุณนะคะเพื่อที่จะมีอนาคตร่วมกันกับคุณ เนี่ยการมาของเขาเขาจะตั้งใจนะคะเขาจะพยายามแล้วก็มีความสม่ำเสมอนะคะ ถ้าคุณรอคนคนนี้อยู่เขาจะกลับมานะ ให้10ดาบคนที่จบกันไปแล้วนะคะหรือคนที่ เขาเคยเจ็บเคยจบกับความรักมาคนคนนี้เขาก็คงไม่ได้คิดที่จะแบบ ซีเรียสจริงจังอะไรในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเขาคิดว่าเขาอยู่แบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะแต่คุณไปเปลี่ยนความคิดเขานะคะ คุณไปเปลี่ยนความคิดเขาคุณทำให้เขาเนี่ย นะอยากที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะอยากที่จะทำให้ ตัวเองเนี่ยเป็นคนรักที่คู่ควรกับคุณเนาะก็ประมาณนี้มองว่า ความรักครั้งนี้นะคะจะเกิดการเปลี่ยนแปลงจากฝั่งเขาเยอะมากๆเนาะการมาครั้งนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นเนาะ ใครสนใจนะคะอยากดูเพิ่มเติมเป็นพลังงานของคุณเองนะคะคุณสามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามแล้วก็จองคิวกับนกได้นะใครสนใจน้ำมันว่านมหาเสน่ห์รันจวนใจนะคะ ติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ยังมีอยู่นะคะนะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในความรักนะคะมีสุขภาพที่ดีในทุกๆวันค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ